ฮ่าฮ่า ในขณะที่ท่านกำลังรับชมรับฟังนะครับคำพยากรณ์จากซินแสหมิงของเบ้งเมืองไทยอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนะครับในวันที่ 25 มิถุนายนซึ่งตรงกับวันศุกร์ ดาวศุกร์นะครับหรือวีนัสก็จะย้ายราศี นะครับย้ายราศีไปอยู่ที่กรกฎได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค นะครับแต่ดาวศุกร์นี้นั้นนะครับไปอยู่ร่วมกับดาวอังคารแล้วก็มีดาวเสาร์เล็งมาถึงดาวศุกร์ นะครับเล็งมาถึงดาวศุกร์ สามลัคนาราศีดังต่อไปนี้จริงๆมันไม่ใช่เริ่มตั้งแต่ดาวศุกร์เข้ามาหรอกครับมันเริ่มมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ต้องระมัดระวังเรื่องของสัมพันธภาพในเรื่องความรัก นะครับ ไม่ค่อยดีนักนะครับดวงความรักไม่ค่อยดีนัก มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหา ยุ่งยาก ขัดแย้งจุกจิก หรือไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ตีตัวออกห่าง นะครับ สามลัคนาที่ผม พูดถึงตรงนี้นะครับหนึ่งในนั้นก็คือชาว ลัคนาราศีพฤษภ นะครับลัคนาราศีพฤษภ ถึงแม้ว่าการเงินการทองของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นจะเริ่มขยับดีขึ้น แต่ดาวความรักคือดาวอังคารนั้นนะครับไปได้ตำแหน่งเป็นนิจคือองศานี่อ่อนแรงมากๆแล้วก็ยังเสือกไปเล็งกับดาวเสาร์อีก และดาวเจ้าตัวของคุณคือดาวศุกร์ก็มีดาวเสาร์เล็งมาถึงอีกเท่ากับว่าดาวเสาร์เล็งไปทั้งดาวศุกร์และดาวอังคารซึ่งเป็นคู่วิบากและคู่เสี้ยนศัตรู อย่างที่บอกว่าดาวอังคารนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนความรักทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีปัญหาในเรื่องความรัก คนรักอาจจะอยากจะตีจากหรือว่าความรักไม่ค่อยเหมือนเดิม ไปดูได้เลยครับชาวลัคนาราศีพฤษภ 2. ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับลัคนาราศีกรกฎ ดาวศุกร์มาทับลัคน์มีเสน่ห์ก็จริง มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็นก็จริง แต่โดยเนื้อแท้แล้วความรักไม่ค่อยโอเคนักหรอกนะครับจะมีปัญหาจุกจิกมีโอกาสจะมีรักซ้อนได้ไม่เข้ามาซ้อนเราเราก็ไปซ้อนเขาและดาวอังคารที่เล็งมายังดาวศุกร์เล็งมายังดาวเสาร์ที่เล็งมายังดาวศุกร์เล็งมายังดาวอังคารนั้น อย่างที่บอกครับเป็นทั้งคู่วิบากและคู่เสี้ยนศัตรูมีโอกาสจะมีปากเสียงขัดแย้ง ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องอาจจะแตกแยกเลิกลาได้ และลัคนาราศีสุดท้ายนั่นก็คือชาวลัคนาราศีมังกรนะครับที่ ดวงความรักในช่วงนี้ไม่ดีนะครับนั่นหมายความว่า ดาวเจ้าเรือนลัคนาของมังกรนั้น ได้ เล็งไปยังดาวอังคารแล้วก็ดาวศุกร์ซึ่งดาวศุกร์กับอังคารเนี่ยมันเล็งมาที่มังกรนะครับเล็งมาที่มังกรแล้วอังคารกับศุกร์เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นคู่เส้นศัตรูเป็นคู่วิบากกับดาวเสาร์ที่ทับลัคนามังกรอยู่ รวมความไปถึงศุกร์ไปเล็งลัคนาเนี่ยเขาเรียกศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ดวงความรักไม่ค่อยดี มีปัญหาขัดแย้งห่างเหินหมางเมิน นะครับเบื่อเบื่อในๆกันหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากจะจบความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้เช่นกัน นะครับนี่คือ3ลัคนาที่ผมมองเห็นหลักๆเลยจริงๆมีอีกหนึ่งลัคนาแต่ว่ามันไม่ได้ส่งผลเท่า3ลัคนานี้มันส่งผลไปทางด้านเสน่ห์ส่งผลไปที่ทำให้เหมือนกับความรักยุ่งยากใจนั่นคือชาวลัคนาราศีมีนแต่หลักๆคือ3ลัคนาที่ผมบอกตรงเนี้ยต้องระวังตามที่ผมได้พยากรณ์ไปเลยส่วนมีนนั้นก็อยู่ที่ตัวคุณนะครับว่า จะเลือกเส้นทางความรักของตัวเองไปในแบบใด นะครับแต่ก็อย่างที่บอกแหละถ้าเกิดหลักๆเลยคือ3ลัคนาราศีตรงนี้ก็ขอให้โชคดีนะสวัสดีครับ
ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้านออฟฟิศอาคาร กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล